โอเคค่ะ สวัสดีค่ะเดี๋ยวก็จะมารีวิวของที่ขาย ก็จะมีพวกสกุชชี่เป็นกระปุกออมสินเป็นสลาม เป็นตั้งโชว์ตัวใส่ค่ะ ให้คลิปนี้เดี๋ยวก็ต้องขออภัยนะ เพราะว่าแบตจะหมดแล้ว โอเค ก็จะไปดูสกุชชี่กันเลยอะอย่างแรกก็จะเป็นบอลสีค่ะนุ่นตอนนี้นุ่นสโลชิค่ะบอลสียี่สิบค่ะปัจจุบันยี่สิบไอ้บอลมันยี่สิบห้าค่ะปลาแมงยี่สิบห้าบาท แล้วก็แพนโดรินยี่สิบห้าบาท แล้วก็ซาลาเปายี่สิบห้าบาท แล้วก็ เอ้ยซาลาเปาสามสิบบาท แล้วก็อันนี้สามสิบบาทเหมือนกันค่ะ แล้วก็แฮมเบอร์เกอร์สามสิบค่ะแฮมเบอร์เกอร์นุ่มสโลเหมือนกัน แล้วก็จัมโบ้บัชบันค่ะ ราคาหนึ่งร้อยบาทค่ะ นุ่มสโล แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวนะ อันนี้ก็จะเป็นพวกที่ป้านะ ตัวอักษรก็จะมีตามนี้เลย มี U E R A I T Y ก็จะมีแค่นี้ค่ะราคายี่สิบบาททุกอันเลยค่ะ แต่เราจะดูข้างล่างกันนะ ก็อันนี้เป็นขาตั้งกล้องนะ อันนี้ก็จะมีสลามสองกระปุกค่ะ เดี๋ยวนะ เป็นสลามโฟกี้สีเขียว แล้วก็สลามโฟกี้สีชมพูค่ะ ราคายี่สิบบาท แล้วก็ปุกออมสินมีสีเขียวสีเดียวนะคะ ที่เหลือสีเหลืองค่ะ ราคายี่สิบบาทเหมือนกันค่ะ ค่ะโซโลเคได้ไปค่ะ